ตามสภาพครับ รถไถจอห์นเดียร์ รุ่น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี ครับ เป็นรถซื้อ มือใหม่ป้ายแดงครับไปซื้อซื้อรถซื้อป้ายแดงมาครับ เจ้าของเดิมเป็นคนแจ อยากจะขายออก เป็นรถรุ่นเก้าสิบแรงครับ เป็นเครื่องเก้าสิบ รถสวยเลยครับบ่มีหม่องเยิ่ม เมืองเผาด้วยครับเผา เผาแห้ง แน่นสองเผาทำงานได้ปกติครับ สองเผาทำงานได้ปกติครับ เผาแห้งทั้งสองข้างแน่นบ่มีรั่วซึม ครับผม เป็นรถซื้อไม้ป้ายแดง ครับผม ราคาเจ็ด เจ้าของคนซื้อมาปีหกหนึ่งครับ รถซื้อมาปีหกหนึ่ง เพิ่นต้องการขายตามสภาพ รถยังใหม่อยู่ครับผม เป็นรถไถ สองเพลา เครื่องเก้าสิบแรงครับ เพลาหนาครับเมืองเพลาหนาแห้ง เพลากลาง ปกติบ่มีรอยลื้อรอยขันน็อตครับ เพลากลาง สิ้นกระบอกแห้ง ครับบ่มีรั่วซึม หัวน็อตยังใหม่อยู่ครับ ปั๊มไฮดรอลิกยังเป็นของเดิมมาจากนอก ครับ ไดสตาร์ทเดิมมาจากนอก ปั๊มโซ กองโซล่า ครับ ทุกจุดเดิม บูทแน่น เบิ้งท่อนเกียร์ครับท่อนเกียร์ ท่อนเกียร์บ่มีแตกร้าวบ่มีรอยออกรอยเชื่อม ครับท่อนเกียร์ กองไฮดรอลิก ท่อนเกียร์ดีบ่มีรั่วซึมบ่มีแตกร้าวมีแต่รอยอัดจระบี เกิดคราบครับผม บ่นั่งดีคันเกียร์ เกียร์ดีแน่นแล่นมาหอน เจ้าของเพิ่นบอกขายเจ็ดแสนห้าครับ เจ็ดแสนห้าต่อรองได้เบื้องน็อตกระทะครับกระทะล้อหลัง เบื้องหัวน็อตครับ เขาบ่เคยขาด เบ็ดล้อยังครบ หูกระทะยังดีบ่มีรอยแตกร้าวเชื่อม บ่มีครับผม เจ้าของมันบอกขายเจ็ดแสนห้าครับ ต่อรองได้ เจ็ดแสนห้าราคาเจ็ดแสนห้าต่อรองได้เจ้าของเพิ่นบอกขายมา รถเพิ่นซื้อมาปีหกหนึ่งครับ ทะเบียนมีครบ ทะเบียนเสียภาษีปีละห้าสิบบาท ครับผม ยางยังเป็นยางเดิม ยางติดรถมาจากเมืองนอกเลยครับ ฝาหนาดีบ่มีคด ฝาหนาดีบ่มีคด สลักดีสลักแน่น บ่มีรั่วซึม เพลาหนาแน่นครับ เพลาหนาแน่น เพลาหนาใส่งานได้ทั้งสอง ทั้งสองข้างโฟวินใส่งานได้ปกติ ครับผม ทะเบียนมีครับ ทะเบียนมีครบ ภาษีปีละห้าสิบบาท รถซื้อมาปีหกหนึ่ง หัวน็อตเพลาครับ หัวน็อตเพลา เบิ่งความโซล่าครับ ไม่กิ๊บ น็อตทุกตัวบ่เคยขยับครับผม น็อตทุกตัวบ่เคยขยับ ครับ สิ้นกระบอกดีบ่มีรั่วซึม ครับผม คานเจดีครับ บ่มีรอยออกดาม สิ้นกระบอกดีไม่มีรั่วซึม สามเหลี่ยมยังปกติเดิมบ่มีห้อยรั่วซึมครับ สนใจสอบถามมาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสองเก้าสองหกสามเบอร์เจ้าของเพิ่น ถามมาเลยครับ สนใจสอบถามมาเลยครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเก้าสองหกสาม เมืองผานเจดคานดันบูทแน่นดีครับ บูทยังแน่นดีครับ เพา เพาใต้ท้องแห้งครับ ไม่มีรั่วซึม ใต้ท้องแห้ง ครับผม เป็นรถไถรุ่น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี ครับผม รุ่น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี รถไถรุ่น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ อี เดิมทุกจุดครับ รถซื้อมามือใหม่ มือเดียวป้ายแดงซื้อมา ชั่วโมงทำงานแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยชั่วโมงครับผม ชั่วโมงทำงานหนึ่งพันเจ็ดร้อยชั่วโมง เบาะเบอะสวยครับ เบาะสวย ทุกอย่างเดิม ไม่เคยลื้อเคยถอด ดูล้อหลังครับ ล้อฝั่งซ้าย น็อตล้อบ่เคยถอดบ่เคยขยับเพลาล้อบ่เคยขาด ครับ สนใจสอบถามมาครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เก้าสองหกสาม ครับ เจ้าของเพิ่นบอกขายราคาเจ็ดแสนห้าครับผม ฝาให้ครับ ฝาให้ ฝาให้บ่เคยแตก ครับ บ่เคยถือใส่งานมาเลยครับ บ่เคยปั่นโรตารี่ บ่เคยแตก แขนดี แขนลากว่ามีออกมีดาม เบิ่งเสื้อเผ้าครับเบิ่งเสื้อเผ้า น็อตเดิมทุกตัว สิ้นล้อครับเบิ่งสิ้นล้อ สิ้นล้อ น็อตบ่เคยขยับ บ่เคยมี ห้อย กุญแจขันครับผม แข็งกิ๊บ แขนลากบ่มีออกมีดาม ผานหลังเป็นผานหกครับสภาพดีมากเลยผานหลัง เป็นผานหก ผานหลังเป็นผานหก บูทแน่น ใบเต็ม บูทแน่นใบกระทายยังเต็มอยู่ครับ ใบกระทายยังเต็มอยู่ เป็นผานใบยี่สิบหก ผานหกใบยี่สิบหก บูทแน่นครับ บูทยังแน่น แขนลากฝั่งขวาครับ ผมมีออกดำ แห้ง นี่ก็บอกใส่ยกสองตัว นี่รั่วซึมเนี่ยตรง สายห้อยเล็กตรงนี้แหละครับถ้ามีกุญแจขันก็ น่าจะหายครับ ระบบ พี ที โอ บ่เคยถูกใส่งานมาก่อนครับ เพราะเจ้าของบ่เคยใส่แนวปั่นจักเทื่อ เสื้อผ้าข้างขวาครับบ่เคยถอดบ่เคยรื้อน็อตทุกตัวยังสีเดิมหมด โซ่ข้างดีครับ โซ่ข้างดี สนใจถามมาครับถามมา ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสองเก้าสองหกสาม เขาบอกขายอยู่ที่ราคาเจ็ดแสนห้า ต่อรองได้ครับ รถใส่รถออกปีหกหนึ่ง ปีหกหนึ่งเพิ่งใส่งานได้หนึ่งพันเจ็ดร้อยชั่วโมง เครื่องดีเกียร์ดีครับ เงียบกิ๊บ สอบถามมาได้ครับศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเก้าสองหกสาม รถซื้อมามือเดียวป้ายแดงครับผม เจ้าของมันบอกขายเจ็ดแสนหาต่อรองได้ เป็นเล่มทะเบียนแล้วครับเสียภาษีปีละห้าสิบบาท ครับผม ดูเสื้อผ้าใต้ท้องครับ ยังเดิมปกติบ่เคยมีถือมือรีมลือมีถอดครับผม กระทะล้อหลังครับ ครับผม เผาหนาก็ดีครับ บ่มีรั่วซึม ระบบสองเผาทำงานได้ปกติทุกอย่าง สองเผาทำงานได้ปกติทุกอย่าง เครื่องดีเกียร์ดีครับ บอกขายอยู่ที่ราคาเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้ คานเจดดีบูทเบิร์ดยังแน่นอยู่ครับ เพลาสวยเลยครับบ่มีรั่วซึมเลย เพลาสวยบ่มีรั่วซึม บ่มีรั่วซึมเลยครับ สองเพลาใส่งานได้ปกติปลดได้เข้าได้ออกได้ สนใจสอบถามมาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เก้าสองหกสาม ตัวนี้เป็นรถไถจอห์นเดียร์ นำเข้าจากเมืองนอกทั้งตัวทั้งชุด ครับผม เป็นรถซื้อมือเดียวป้ายแดง เจ้าของรถบอกขายเจ็ดแสนห้า ปั๊มโซล่าครับ ไม่กิ๊บบ่มีรอยลื้อรอยถอดบ่มีรอยขันบ่มีรอยขยับ สิ้นกระบอก แห่งครับ อย่างสวยเลยแหละ สนใจสอบถามมา ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เก้าสองหกสาม รถไถจอห์นเดียร์รุ่น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ครับผม ขายตามสภาพเลยครับ สนใจสอบถามมาได้ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เก้าสองหกสาม แขนลากแขนเลิกกันเป็นของนอก มาติดรถมาเลยครับ โซ่คางดีมาก โซ่คางดีมาก ขายตามสภาพในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้ เป็นรถรุ่นใหม่เหรอเนี่ยครับ ไฟท้ายกลมรุ่นใหม่ละ ตัวแรง เป็นรถตัวแรงเลย พวกบูทดีบูทแน่น ใบยังเต็ม ไถได้อีกหลายปีใบ แขนลากสวยครับ เดิมติดรถมาจากเมืองนอกบ่เคยเปลี่ยนเคย บ่มีฮอกมีดาม สอบถามมาครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เก้าสองหกสาม เจ้าของบอกขายในราคา เจ็ดแสนห้าต่อรองได้ รถใช้งานได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยชั่วโมง สอบถามมา ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เก้าสองหกสาม